สวัสดีค่ะ ไม่เห็นหน้าเจ้าของช่องนะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Aoy in Germany คลิปนี้เล็กเคอร์ไบออยอีกแล้ว วันนี้จะมาทำพาทำเมนูไล่หวัด เป็นหวัดหลายวันแล้วค่ะ ฟุตฟิตฟุตฟิตหลายวันแล้ว จริงๆเป็นแค่หวัดนะคะ ไม่ใช่โควิดแน่นอน Schnell Test หลายรอบแล้ว negative ค่ะ ผ่านเกินหนึ่งอาทิตย์แล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเมนูไล่หวัดคืออะไร มันคือกะเพราไก่นี่เอง เอ่อ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเนาะ มีที่บ้านกินอกไก่ ไม่กินเวลาผัดกะเพราจะไม่ใช้หนังก็คือใช้เนื้ออกไก่ มีกะเพรา มีแครอท มี พริก แดง กระเทียม แล้วก็สูตรอ๋อยนี่คือจะใส่พริกแกงแดงตำเองนิดนึง เพื่อให้มันเผ็ดสะใจเลยค่ะ เดี๋ยวพอดีคลิปถ้าเป็นคลิปอาหารไทยจะมีเพื่อนต่างชาติมาดูนิดนึง เดี๋ยวขอบอก เอ่อมีส่วนผสมเป็นภาษาดอยนิดนึงนะเอ่อ ดิ Hähnchenbrust นะ แล้วก็ Thai Basilikum Möhren Thai Chili und Knoblauch und ein bisschen อ่า red curry bei mir ja <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวไปทำกันเลยว่าทำกันยังไงนะคะ
ก่อนอื่นเราก็มาหั่นเนื้อไก่กันเลยหั่นเนี่ยบางๆ แล้วก็แครอท ทำลายที่สวยๆหน่อยนะจะได้น่ากิน ปกติถ้าเกิดคนไทยทำก็ไม่ใส่อะไรประมาณอย่างนี้ค่ะเอาแค่นี้พอค่ะไม่ต้องเยอะ เยอะไปแค่นี้พอ โอเคนิดนึง โอเค ก็ใส่พริกไปเลยนะคะ แกะกระเทียมไม่เอาเปลือกนะ ชอบกินกระเทียมใส่เยอะๆ แล้วก็ โอ้ค่ะ ความอยากพอนะคะใส่เชียง เสร็จแล้วค่ะ
มาเริ่มทำกันเลย ใส่น้ำมันค่ะ นิดหน่อย เพิ่มน้ำมันอีกนิดนึง แล้วก็ใส่ red curry ไม่ต้องไฟแรงมากนะคะ ใส่แครอท จากนั้นก็มาใส่ อันนี้นะ ไอดิเชียนนะ ใส่ ขาว ใส่ น้ำมันหอย เขย่าไปน้ำมันหอยที่บ้านใกล้จะหมดละ แล้วก็ อันนี้นิดนึง ซีอิ๊วดำนิดนึงนะคะนิดเดียวค่ะ แล้วก็ไม่ลืมอาหารไทยคือน้ำปลาฟิชซอล เราปรุงรสได้ที่แล้ว จากนั้น นี่เลยไทยบาซิลิกุมกะเพราแล้วนั่นเองใส่ไปเยอะๆค่ะ ที่บ้านชอบ โดยเฉพาะ <laughs> ที่บ้านชอบคืออ๋อยนี่แหละชอบ นี่ค่ะ เวลาไปกินตามร้านอาหารในเยอรมันนะ เขาจะใส่ กะเพราให้นิดนึงเพราะว่ากะเพรามันแพงค่ะ เราทำเองเราก็ใส่ไปเลย เสร็จแล้วค่ะปิดเตา เรียบร้อย น่ากินไหมคะกะเพรา
ตั้งน้ำมันให้ร้อนเราทำไข่ดาวกันนะคะ ระวังน้ำมันนิดนึงนะใครชอบบ้านจะกินไข่ดาวแบบสับนะคะ ผักผมให้เลย กินไข่ดาวสุกๆค่ะ อืม ไปแล้วค่ะ